ลูกค้าบ่นอ <coughs> หิ้วกระเป๋าลงมาพร้อมพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาเข้าครัวมาทำส้มตำแล้วก็จะพามาทำไก่ผัดพริกหยวกกันจ้า เรามาเริ่มต้นจากการที่ล้างผักเตรียมไว้ทำกับข้าวกันค่ะทุกคน อันนี้เป็นผักบุ้งซื้อมาจากร้านค้าในหมู่บ้านค่ะ กำใหญ่มากทุกคนกำละ5 บาท และก็ล้างพริกหยวก วันนี้ใส่ใบกะเพราลงไปด้วยค่ะ ขั้นตอนและรายละเอียดอาจจะให้ไม่หมดนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอ แล้วก็มาหั่นพริกไว้ค่ะ ไม่ได้ใช้พริกแดงนะคะ วันนี้ใช้พริกหยวกอย่างเดียว ทุบกระเทียมไว้แล้วก็เตรียมพริกเตรียมไก่ที่เราจะผัดไว้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการผัดค่ะทุกคน ตัวนี้จะได้เห็นแค่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นอีกตอนเสร็จเลยค่ะ ตอนนี้เป็นการตักเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าทุกคน ตำส้มตำก็เสร็จแล้วผักก็เรียบร้อยสวยงามค่ะ มากินข้าวกับสาวขอนแก่นนะคะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุคนจ้า สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพร้อมกับเมนูไก่ผัดพริกหยวกพี่น้อง เฮ้ย มาเป็นถาดเลยจ้า มาเป็นถาดเลย แล้วก็มีส้มตำมานำจ้า มีส้มตำมานำ แล้วก็มีผักบุ้งผักชะอมจ้า ฮ้อนบ่พี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อน ได้ส้มผักเกาหลีพร้อม กิมจิ ได้กิมจิมากินนำ มักไหม แซ่บ มาจ้ะ เริ่มลงมือกินข้าวกันเลย พี่น้องได้กินข้าวกับหยังแหน่จ้า มื้อนี้ได้หยังกิน พากันได้หยังกิน มาเด้อเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า มื้อนี้เป็นไทยเด้อ มื้อนี้เป็นลูกครึ่งจ้ะ ครึ่งไทยครึ่งลาว นั่น เห็นบ่ <laughs> มือคือเก่าพี่น้อง มันยุบตำบักหุ่งบ่ถืก โอ้ ตำบักหุ่งข่อยตกเฟรม ตูดจักหน่อยก่อน เอา เห็นส่ำนี้ก็ได้ บ่เป็นหยัง บ่มีไข่ดาว ไข่เบิดจ้ะ กำละ 5 บาทพี่น้อง อยู่บ้านสาวขอนแก่นกำละ 5 บาท ทีแรกว่าสิเฮ็ดต้มยำกุ้งเด้ ลืมว่าบ่มีเครื่องครบปานใด ขาดข่าเลยบ่ได้เฮ็ดต้มยำกุ้งจ้ะ เลยเปลี่ยนแผนเป็น ไก่ผัดพริกหยวก แต่ว่าไก่ผัดพริกหยวกเขาเจ้าบ่ใส่ใบกะเพราเดะเนาะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว มักใบกะเพราจ้ะ ใส่ลงไปเลย สิว่าผัดกะเพราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าบ่น้อ <coughs> หิ้วกระเป๋าลงมาพร้อมพี่น้อง สิแม่นลูกค้าจ้า ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อะไรค่ะ แม่เฮ็ดหยัง
ตัดผมให้แค่ข้าว กินข้าวกับหยัง
กำลังกินข้าวอยู่ เอานั่งก่อนก็ได้ เดี๋ยว นั่งเลยจ้ะ
ว่าสิบอกพ่อใหญ่น่ะ เดี๋ยว อ๋อ ไปตัดนำลูกแค่ข้าวว่าซั่น